ครับ
คุณคิดว่ามาการองโซเดียอร่อยไหมครับ
อร่อยทุกรสครับ ถ้ามันช็อตข้อนี้
จบเลยนะ
อร่อยทุกรสครับ
ไม่ได้โกหกนะเว้ย จริงผมพูดจริงจริงๆนะครับ
ไม่ได้โกหกนะเว้ย จริงผมพูดจริงจริงๆนะครับ
ผมรู้สึกว่าเครื่องนี้มันเชื่อถือไม่ได้
ถูกต้องจริงๆคือที่ผ่านมาคือเครื่องโอเคหมดข้อนี้ไม่โอเค
อืม
อร่อยอร่อยอร่อยมองตามองตา
โอเคโอเค อร่อยนะ
อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
โอเคโอเค
มองตามองตา
อร่อยนะ
อร่อย
ตั้งตารอดู Devil Sister ไหมครับ
รอดูอยู่นะครับน้องชายเป็นพระเอกเรื่องแรกมีนางเอกเป็นของตัวเองต้องดูสิครับ
ขอบคุณมากครับ
เนี่ยไม่ใช่แล้ว
แค่นี้ผมก็รู้แล้วว่าพี่ผมเป็นคนยังไง
แค่นี้ผมก็รู้แล้วว่าพี่ผมเป็นคนยังไง
อยากมีซีรีส์ที่เราเล่นร่วมกันอยู่ใช่หรือไม่ครับ
แน่นอนสิครับ
กดสิครับ แล้วมาดูกัน ไม่ต้องพูดกันเลยพอไม่ต้องคงไม่ต้องขั้นเลย
ไม่ต้องพูดกันเลยพอไม่ต้องพูดไม่ต้องขั้น
ขั้นกูกับมึงเนี่ยแหละ
ขั้นกูกับมึงเนี่ยแหละ
ผมคิดว่าจริงๆเราตอบคำตอบที่มันจริงใจนะแต่ว่าเครื่องมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเกมแต่ที่ทุกอย่างที่เราพูดนี่ก็คือเรื่องจริงครับ
ใช่ครับ ถูกครับ
สรุปประมาณนี้